ขณะนี้เรามีความสนใจเรารู้ว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลง รู้ว่า อาเซียนกำลังจะมา ประชาคมอาเซียนกำลังจะเกิด รู้ว่ากระแสลมตะวันออกกำลังแรง อ่านหนังสืออาจารย์อเนกดูบทความในหนังสือพิมพ์ก็รู้ว่าโอ้ยมันแรงแน่ เพราะอาจารย์อเนกพูดคงจะยิ่งแรง <laughs> แต่ว่า คำถามของเราคือว่าเราจะรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงและปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อจะได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไร นี่เป็นประเด็นคำถาม ในการที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงหรือจะได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ปัญหามันคือว่า คนในสังคมเราขณะนี้ที่ รับรู้และก็เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่เห็นการปรับตัวที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยมีใครบ้าง ผมคิดว่าการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องของชนชั้นนำในสังคมไทยซะเป็นส่วนใหญ่ณปัจจุบัน หรือว่าอย่าง business unit ใหญ่ๆที่ตะกี้หลายท่านได้พูดหรือทั้ง CP ได้พูดเขาเตรียมตัวเขาเตรียมที่จะรับภาวะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แต่สำหรับประชาชนไทยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจริงๆผมว่ายังน้อยและยังยาก และนี่จะเป็นปัญหา เพราะว่า พอการเปลี่ยนแปลงการเป็นประชาคมอาเซียนมันเข้ามาถึงประเทศ มันมาพร้อมกับกฎเกณฑ์กติกา และก็อีกหลายๆอย่าง ที่ รวดเร็วและรุนแรง แต่ว่าความยอมเข้าไปรับหรือไปดูผลกระทบหรือสร้างสิ่งต่างๆ ที่จะมาเป็นภูมิคุ้มกันในการรับและก็อำนวยประโยชน์หรือเก็บประโยชน์จากมันนี่ผมคิดว่าเป็นปัญหานอกจากประชาชนคนไทยเวลานี้ได้ฟังอยู่ แต่ว่าผมว่ายังเข้าใจน้อย หรือยังตื่นตัวที่จะไปรับตรงนี้น้อย นี่บทบาทที่จะทำตรงนี้ได้นี่ผมมองบทบาทที่หลักมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆที่จะเข้าไปมีส่วนที่ทำให้คนในสังคมเราเข้าไปรับรู้หรือเข้าไป รับกับสถานการณ์ตรงนี้ยังไง ส่วนที่เห็นเป็นความหวังบ้าง และก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้มากก็คือ ฝ่ายวิชาการ ผมว่าทางวิชาการน่าจะเข้ามามีบทบาทได้มาก เห็นด้วยกับอาจารย์สุรเกียรติบอกว่า มันมีเรื่องที่ต้องคิดที่เป็นเรื่องหลักๆใหญ่ๆคือเรื่องทางยุทธศาสตร์ ผมคิดว่าประเทศเนี่ย มันจะขับเคลื่อนและเดินได้มันต้องมียุทธศาสตร์นำรู้ว่าทิศทางยุทธศาสตร์เป็นทิศทางใหญ่ ที่บอกว่าข้างหน้าเราควรจะเดินไปยังไง เราจะต้องเตรียมตัวและสร้างความพร้อมอย่างไรที่จะเดินไปนั้นถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะเป็นไปตามสถานการณ์ถูกกระทบและก็แก้สถานการณ์ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหา อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะมีผลต่อการรองรับและก็ เก็บประโยชน์หรืออำนวยประโยชน์ต่างๆให้ประเทศได้ประโยชน์สูงสุดคือรัฐะ แต่ผมคิดว่ารัฐะไทยอ่อนแอ ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยต้องถือว่าอ่อนแอ เพราะว่า เราก็รู้ว่า ประเทศไทย มีทั้งผลมีทั้งปัจจัยที่เป็นทั้งบวกและลบ ในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าถามว่าประชาคมอาเซียนจะเกิดโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในอีก 2-3 ปีข้างหน้า สิ่งที่เป็นประโยชน์ของเราเรามีอะไร เรามีมากมาย ถ้าเราฟังจากวิทยากรทุกคนที่พูดมา เราได้เปรียบในแง่ภูมิศาสตร์การเมือง ติดต่ออาณาเขตทั้งหมดในอาเซียน ทางใต้มีมาเลเซียทะลุไปเจอสิงคโปร์เจออินโดเจอฟิลิปปินส์ทางตะวันตกไปเจอพม่าออกเจออินโดจีน 3 ประเทศ ขึ้นเหนือเจอจีนเจอหลาย ๆ ประเทศที่เกี่ยวข้องกัน เรา มีประโยชน์สูงสุด มีทำเลที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะสามารถใช้ ทำเลทางภูมิศาสตร์การเมืองเนี่ยเข้ามาทำประโยชน์ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองผมคิดว่า เราเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางที่ แหล่งทุนอันมหาศาลที่อยากจะเข้ามา ถ้าเราบอกว่าเวลานี้เศรษฐกิจจะอยู่ที่ ตะวันออก จีน อินเดีย อาเซียน คืออนาคตที่ทุกคนสนใจ center ที่งดงามที่สุดสำหรับแหล่งทุนที่กำลังคิดก็คือประเทศไทย ถ้ามองในแง่ว่าเข้ามาแล้วที่นี่มีความพร้อมทุกอย่าง Facility ทุกด้านที่พร้อม กฎระเบียบ ทางกฎหมายทางอะไรที่รองรับ เขาเชื่อว่าดีที่สุด ในหมู่ภูมิภาคนี้ หรืออยู่ในลำดับต้นๆ เพียงแต่ว่าใน หลายๆปีหลังๆนี้ชักเกิดความไม่มั่นใจว่ามันจะรองรับอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่า เรามี ความพร้อมที่แหล่งทุนสนใจ เรามีจุดที่เป็น center ของการที่จะเข้ามาทำคุณสังเกตดู หลายคนบอกผมว่าน้ำท่วมคราวนี้ที่เป็นมหาอุทกภัยใหญ่ ญี่ปุ่นอยากจะถอน ไปถามจริงๆก็ไม่มีใครอยากถอน ทุกคนไปช่วยล็อบบี้แทนเราหมด บอกอยู่ที่นี่สบายที่สุด ในแง่ส่วนตัวเขา ทุกอย่างมีทุกอย่างได้ และก็ พร้อมที่สุดกว่าทุกๆที่ที่เขามีอยู่ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นต้นทุนที่เป็นบวกของเรานะครับ แล้วก็ facility ต่างๆ เส้นทางอะไรต่างๆเนี่ย เรามีระบบเหล่านี้รองรับที่ดีที่สุด เศรษฐกิจชายแดนที่เป็นพื้นฐาน ตะกี้คุณพิรุณบอกว่า เศรษฐกิจชายแดนเราโต จริงๆโตมากนะ ถ้าคุณไปดูตัวเลขทางเศรษฐกิจ ตั้งแต่ชายแดนตากพม่า เมืองกาญขึ้นมาจนถึงลงมาอินโดจีนรอบ หลายหมื่นหลายแสนล้าน ปีหนึ่งอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว แล้วก็ในระบบบ้างนอกระบบบ้างเนี่ยนะ มหาศาล ถ้าเราถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ถ้าเราสามารถเข้าใจมันแล้วมองเห็นยุทธศาสตร์ทั้งระบบ แล้วก็มองสิ่งต่างๆนี้ แล้วก็ใช้ทรัพยากรเหล่านี้ในการช่วยกันมาพัฒนาประเทศให้มันก้าวไปข้างหน้า นี่คือต้นทุน ที่ประเทศไทยเรามีอยู่ ที่พร้อมที่จะรองรับการเติบโตของอาเซียนที่จะสามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้ไปแล้วก็พัฒนาประเทศไปได้สุด แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาคือปัจจัยด้านลบที่เป็นอยู่ของเรา หัวใจของมันก็คือเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองที่ยังดำรงอยู่มาจนถึงณ ปัจจุบันอันนี้ก็ยังเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง ต่อการที่จะรับ การเปลี่ยนแปลงของอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก3 ปีข้างหน้าเพราะว่า ถ้าเรายังไม่สามารถจัดการเรื่อง ความขัดแย้งให้มัน อยู่ตัวแล้วก็ไปพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้เนี่ย ผมว่าเราเหนื่อยเราลำบากสิ่งที่เราเสียแน่ๆคือเสียโอกาส ถ้าไปได้10ก็อาจจะเหลือ5หรือต่ำกว่า5หรืออาจจะต่ำศูนย์ก็ได้นะถ้าความขัดแย้งอย่างบานปลายแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ เป็นโจทย์ใหญ่ ซึ่ง คนที่จะมีส่วนที่ทำให้ประเด็นตรงนี้ได้รับการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์และหาจุดพอดีที่มันจะเดินไปได้ผมว่าสถาบันนักวิชาการน่าจะต้องทำหน้าที่นี้ให้มากที่สุดเพราะว่า เป็นหน่วยสถาบันเดียวที่ ยังได้รับความไว้วางใจจากส่วนต่างๆว่า ยังพอมีอะไรที่พอจะฟังได้จากทุกฝ่ายแล้วก็หาทางออกให้มันได้ สื่อมวลชนก็เป๋ๆไป ถ้าในสำรวจในทัศนคติหรือความสนใจของคนพรรคการเมืองก็ต้องพูดถึง หรือแม้กระทั่งคนในสังคมไทยในเกือบทุกลำดับชั้นทุกวิชาชีพ มันกำลังจะ ก้าวไปสู่จุดที่มันเลือกข้างเลือกฝ่าย ซึ่งมันก็จะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการที่พัฒนาประเทศแล้วก็สร้างความพร้อมของประเทศที่จะเดินเติบโตไป ในทิศทางที่มันมี ผมคิดว่า วันนี้เนี่ยถ้า สื่อมวลชนถ้านักวิชาการ สถาบันการศึกษา สามารถทำหน้าที่เป็นตัวแทนอาจจะร่วมกับสื่อมวลชนบางส่วนก็ได้เนี่ยถ้าทำให้ประเทศมีการขับเคลื่อนอย่างเป็นยุทธศาสตร์อย่างที่อาจารย์สุรเกียรติพูดในหลายๆเรื่องในทิศทางใหญ่ๆทุกๆด้าน ผมว่านั่นคือธงนำสำคัญในการที่จะกำกับ และก็บอกทิศทางของประเทศ ทำให้ประเทศเนี่ยเดินไปอย่างมีจังหวะ มีประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทยโดยส่วนรวมนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ ต้องรีบจัดการความขัดแย้งให้เกิดขึ้นผมยกตัวอย่างรูปธรรมอันหนึ่งซึ่งผมคิดอยู่ในใจด้วยความเป็นห่วงและกังวลและผมคิดว่ามันจะเป็นปัญหาและมันเป็นผลสะท้อนของความขัดแย้งระบบความคิดของคนในสังคม ด้วย ตัวอย่างกรณีตะกี้อาจารย์หลายคนพูดว่า เส้นชายแดนเป็นเรื่องที่ต่างประเทศเขาสร้างขึ้นมา และเขาก็เลยไปแล้วแต่เราก็ยังมาติดขัดอยู่ ปัญหาสำคัญอย่างนี้เวลาอย่างคุณวิรุณบอกว่า กรณีเขาพระวิหารปัญหาความขัดแย้งกับเขมรเนี่ยถ้าเราก้าวข้ามก้าวผ่านไปได้เนี่ยเราจะสร้างคุณค่าและประโยชน์สังคมให้กับสังคมไทยได้อย่างใหญ่ แต่มันก็กำลังจะเกิด ยังไงก็ตามปีนี้ ถ้าผลการตัดสินของศาลโลกออกมายังไงมันก็เป็นชนวนความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นและรุนแรงในสังคมไทยได้ถ้าตราบใดความคิดของเรายังไม่ได้เข้าใจว่าการอยู่ร่วมของคนในสังคมตรงนี้เป็นที่สุดผมไม่ได้บอกผมขายชาตินะหรือไม่ได้บอกว่าเราไม่ต้องใส่ใจในเรื่องความเป็นชาติของเราหรือการเป็นเจ้าของ เขาพระวิหารหรืออะไรก็ตามแต่ว่า คุณต้องคุยกันแล้วว่าโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ความสำคัญของอาณาบริเวณที่มันลดน้อยถอยลงเนี่ยคุณจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงที่ได้ประโยชน์ร่วมกันทุกฝ่าย ถ้าไม่ทะลุแนวความคิดในเชิงอนุรักษ์ที่ จมติดอยู่กับ ในความคิดแบบเดิมและก้าวให้พ้นสิ่งต่างเนี่ยคุณจะอยู่ร่วมกันในประชาคมที่ใหญ่ที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงและลดบราวรีของขอบเขตต่างๆลงและจะอำนวยประโยชน์ให้เกิดได้ถ้ายังติดอยู่ตรงนี้คุณไม่มีทางก้าวข้ามได้และนี่เป็นตัวอย่าง รูปธรรมที่ชัดเจนที่บอกว่า ถ้าคุณ มองว่าคนที่คิดออกนอกกรอบแบบนี้เนี่ยเป็นพวกที่กำลังคิดไม่ดีไม่ร้ายกับประเทศชาติเนี่ยคุณอย่าไปคิดเรื่องการจะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนที่จะพัฒนาไปสู่ข้างนอกเลยเพราะว่าพอกรอบที่คุณจะคิดออกไปคุณก็ติด ในสิ่งเพราะฉะนั้นนี่เป็นหน้าที่ของวิชาการ สถาบันทางวิชาการที่ต้องบอกว่าเราอาจจะต้องคิดอะไรที่ มันก้าวไกลไปกว่านั้นหรือเปล่า เรารักชาติเราหวงแหนในสมบัติของชาติแต่การจะอยู่ร่วมกันเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดร่วมกันทุกฝ่ายเนี่ยจะจัดการมันยังไงถ้าผ่านด่านตรงนี้ไปได้ผมคิดว่าการจะพูดถึงประชาคมอาเซียนและการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม ที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดได้จริงๆและผมคิดว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่สุด ถ้ากรอบคิดเรื่องนี้ไม่มีและก็แนวคิดเรื่องยุทธศาสตร์ไม่มี ถ้าหวังบทบาทให้รัฐเป็นตัวนำขณะนี้ภายใต้ที่รัฐก็เป็นตัวแทนประโยชน์ของพรรคการเมืองซึ่งมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในสังคมไทยจะก้าวไปได้ยังไง สิ่งที่น่าเห็นใจน่าห่วงที่สุดก็คือประชาชนไทยทั้งหมด และก็สถาบันทาง เศรษฐกิจทางธุรกิจนักธุรกิจต่างๆที่กำลังขยับ CP ได้รับการยอมรับจากโลก หรือจากประเทศใหญ่ๆให้ก้าวเข้าไปคิดนั่นคือต้นทุนของประเทศ มีความคิด ที่กว้างขวางใหญ่โตสามารถจะนำไปสู่การพัฒนาที่อำนวยประโยชน์ให้สูงสุดได้แต่ว่าทรัพยากรนั้นอยู่ในประเทศที่ภายในของตัวเองความขัดแย้งมันยังจัดการไม่จบแล้วทางออกของประเทศมันจะอยู่ตรงไหนตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ ที่อาจจะเป็นเรื่องต้นๆที่ต้องฝ่าไปให้ได้ก่อนที่จะก้าวไปสู่เรื่องทิศทางใหญ่ที่เราพูดกัน ที่ผ่านมาสำหรับสังคมไทยสิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดถ้าเอาเรื่องอาเซียนเรื่องอะไรเนี่ย จำเลยหลัก อยู่ที่กระทรวงต่างประเทศ เพราะว่า แล้วถ้ามองให้ใหญ่กว่านั้นก็คือข้าราชการไทย เพราะจริงข้าราชการไทยเป็นตัวกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนของสังคมทั้งสังคมที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นักการเมืองก็โอเคเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็มาต่อยอดแล้วก็กลับไป ท่านถามว่าทำไม อีกนิดเดียวไม่พูดแล้วให้ C3 มานั่งสรุปก็นั่นคือ สัญลักษณ์และรูปธรรมของข้าราชการไทยและกระทรวงต่างประเทศไทย ที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะที่ตัวเองเป็นหน่วยงานหลักที่จะต้องขบคิดและก็นำเสนอ กระทรวงอื่นก็เหมือนกันก็ เป็นสัญลักษณ์และตัวแทนของระบบทั้งระบบในการที่จะนำขับเคลื่อนไป ซึ่งมันคืออาการป่วยของสังคมไทย ผมคิดว่าถ้าเราพูดอันเนี้ยวันนี้ก็เราไม่พูดสุดขั้วนะ เราคิดว่ามันก็มีหลายอย่างที่มันพัฒนาไปดีไม่ดี แต่ว่าผมก็ค่อนข้างฝากความหวังกับสถาบันการศึกษา คือธุรกิจไม่ต้องพูดถึง ผมว่าเขาดิ้นรนเอาตัวช่วยเอาตัวรอดด้วยตัวของเขาเอง เพราะเขาอยู่ไม่ได้ ของเขาเป็นความเป็นความตาย เขามาอยู่ลอยไปล่องมาแล้วก็ขึ้นอยู่คนอื่นเขาตายก่อน เขาก็ สั่งสมความมี ประสิทธิภาพ สั่งสมนักวิชาการสั่งสมอะไรเขาคิดค้นแล้วเขาก็หาช่องว่างช่องโหว่ที่มันมีอยู่ของระบบแล้วเขาเอาตัวรอดไปได้ แต่ว่าถ้าเราวางระบบหรือทำให้ประเทศมันขับเคลื่อนอย่างมียุทธศาสตร์ที่ดีกว่านี้เขาก็จะเป็นพลังสำคัญที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนทีนี้สำหรับบ้านเมืองเราอ่ะวันนี้กลไกหลัก ผมคิดว่าตัวที่จะขับเคลื่อนให้สังคมมีสมองแล้วก็มีทิศทางที่จะเดินไปให้มีประสิทธิภาพ ก็กลไกราชการกับกลไกสถาบันการศึกษานี่เป็นเรื่องที่หลัก ราชการผมคิดว่าก็ดีขึ้นเยอะนะฮะที่วิจารณ์ไปที่เราวิจารณ์ทั้งระบบที่มันหมุนอยู่ ถามว่าดีขึ้นเยอะไหมก็ดีขึ้นเยอะ ผมว่าเขาก็รับฟังเปิดโลกได้รับผลกระทบจากโลกคนรุ่นใหม่ๆก็กลับเข้ามาก็เยอะ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอ เพราะยังไปเจอกลไกและระบบอะไรอีกเยอะที่มันยังครอบอยู่ ขนาดสถาบันการศึกษาที่คิดว่ามันฟรีมากที่สุดแล้วมันก็ยัง มีอะไรที่ไม่น้อยเหมือนกันถ้าคุณอยู่ในสถาบันการศึกษาก็คงรู้ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายที่จะฝ่าไป เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันแล้วก็ต้องใช้เวลาทั้งหมดที่คุยมาส่วนใหญ่แล้วก็ เรากำลังพูดเรื่องคอนเทนต์ถ้าไปไกลอย่างที่อาจารย์สุรเกียรติพูดก็คือยุทธศาสตร์ใหญ่ เพราะว่าถ้าเราคิดในเชิงยุทธศาสตร์มันก็จะบอกเราว่าเราควรจะมองทุกที่ทุกทางที่เราจะขยับขับเคลื่อนไปอย่างมีจังหวะจากโคนอย่างมีภาพรวมยังไง มันถึงจะทำให้เราก้าวไปอย่างมีประสิทธิภาพ